สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกแล้วนะคะ จากคลิปที่แล้วเราได้เรียนรู้จักคำนำเรื่องของบทที่ สิบเอ็ด ช้างน้อยน่ารักกันไปแล้ว ฉะนั้นวันนี้เรามาดูเนื้อหาของบทนี้กันค่ะ ว่าเป็นไงกันบ้าง เริ่มกันเลยค่ะ
ช้างน้อยน่ารัก ทุกปี หมู่บ้านเลี้ยงช้างแห่งนี้ จะนำช้างไปแสดงที่จังหวัดเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยว ปีนี้เป็นปีแรกที่ใบโบกและใบบัวจะแสดงกับภูผา ทั้งเด็กและลูกช้างแต่งตัวสวยงาม เมื่อได้เวลา ภูผาเดินนำหน้าออกมา ใบโบกถือไม้ตีฆ้อง ใบบัวถือพวงมาลัย ทั้งหมดเดินตรงไปที่ประธาน
ใบโบกส่งไม้ตีฆ้อง ประธานรับไป ตีฆ้องเปิดงาน เสียงฆ้องดังโหม่งโหม่ง ใบบัวส่งพวงมาลัย เพื่อขอบคุณประธาน คนดูปรบมือชอบใจ
มีช้างตัวใหญ่ๆหลายเชือกรออยู่กลางสนาม เมื่อเสียงเพลงดัง ควาญให้สัญญาณ ช้างจัดระเบียบจูงหางกันตามลำดับ ใบโบกใบบัววิ่งสุดแรงเพื่อไปต่อแถวให้ทัน ใบโบกแกว่งงวงที่จับหางช้างตัวหน้า ตามจังหวะเพลง ใบบัวก็แกว่งงวงที่จับหางของใบโบกเหมือนกัน น่ารัก น่ารักมาก ช้างน้อยน่ารัก ลูกช้างน่ารักได้แสดงอีกครั้ง รายการสุดท้าย ช้างน้อยระบายสี ภูผาส่งแปรงให้ใบโบก แต่ใบโบกจับพลาด คว้ามือภูผาจุ่มลงถังสี ยกขึ้นแล้วระบายระบาย ใบบัวโยกตัว ม้วนงวงใส่ปาก โบกหูแกว่งหาง ส่งเสียงร้องแอ๊กแอ๊ก อายจัง อายจัง
คนดูปรบมือ หัวเราะร้องเรียก ใบโบกใบบัว ดาราแสนรู้ ช้างน้อยน่ารัก น่ารักจริงๆ เราได้เรียนรู้เนื้อหาของเรื่องช้างน้อยน่ารักกันแล้ว เดี๋ยวมาดูการบ้านของวันนี้กันค่ะ